สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่น้ำตก น้ำตก นางรองนะครับ ที่นครนายกนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับนี่ อ้อยไม่อ้อย ไม่ เมื่อกี้มันไม่บันทึก มันไม่บันทึก ไม่ มันไม่ยอมบันทึกกล้องอ่ะ นี่นะครับ มีร้านอาหารนะครับ ให้นั่งทานตลอดแนวนะครับ พาครอบครัวมาชิลๆกันนะครับ ที่น้ำตกนางรองนครนายกนะครับ โอ้โห น้ำไหล เย็นสบายนะครับ ตอนนี้ช่วงเดือนมกรานะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ ก็ยังน้ำก็ยังไหลดีอยู่นะครับ สันนิษฐานว่ากุมภาก็ยังน่าจะไหลดีอยู่นะครับ ช่วง ปลายหนาวต้นฤดูร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มอบอ้าวก็มาเที่ยวน้ำตกกันครับเย็นชื่นใจนะครับโอ้โหอย่างกับน้ำแช่เย็นนะครับเป็นไงบ้างออยโอ้โหดูดิ ไม่รู้น้ำตกกับหรือคนอะไรจะสวยกว่ากันแล้วตอนนี้ครับโอ้โหทั้งคนทั้งน้ำตกแล้วครับสวย นี่นะครับมีผู้คนมานั่งรับทานอาหารมีอาหารเครื่องดื่ม ครบนะครับที่นี่ให้มีให้บริการนะครับ <laughs> ฮะ ฟินมากนะครับออยว่าฟินมากน้ำมันจะเย็นนะครับ มันจะไม่เหมือนน้ำทะเลนะน้ำตกเนาะมันจะเป็นธรรมชาติไหลลงมาจากเขาบนนู้นนะครับ ลงมามันก็จะเย็นสบายสดชื่นเหมือนน้ำแร่นะครับ อาบแล้วสดชื่นไม่เหมือนน้ำทะเล ถ้าน้ำทะเลนี่จะเหนียวตัวหน่อยๆนะครับน้ำทะเลนี่ครั้งนี้ก็จะมี หลายชั้นนะน้ำตกจะมีห่วงยางให้เช่านะครับห่วงยางนี่อันละ50 บาทมี อาหารเครื่องดื่มบริการอาหารก็ไม่ได้แพงนะครับ ราคาปกติเลยนะครับ เราจะมีที่พักมีห้องพักให้เช่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้โอ้โหตรงนี้ก็สวยตรงนี้ก็สวยนะครับตรงนี้ มานั่งเล่นน้ำเย็นสบายใจนะครับตรงนี้ นี่นะครับ <laughs> คนสวยคนสวย สวยงามนะครับที่นี่ รองรับนักท่องเที่ยวได้หลายเป็นพันคนนะครับตรงนี้ ถ้าเกิดวันหยุดแนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ ถ้ามาแบบครอบครัวอยากแบบ มีเวลาส่วนตัวกับครอบครัวก็แนะนำให้มาวันธรรมดากันนะครับ ถ้าวันหยุดน่าจะคนเยอะ ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว คนน่าจะเริ่มเยอะนะครับ สวยงาม โอเคนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นน้ำต่อนะครับ ตอนนี้ มันจะมีหลุมป่ะมันจะมีหลุมอยู่ ไปนั่งโน่นเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ มา
ทำไมเนี่ย ฮะ เสื้อใครเสื้อหนูเหรอ อ้าย ว้าว เกือบลื่น วิดีโอ
1 2 3
เยอะมาก เอ้ย เปียกหมดแล้ว น่ะ น่ะ
น่าจะถ่ายเข้าหน้าตัวเองอะนะ น้ำตกนางรองนะครับอยู่นครนายก บรรยากาศ ตรงนี้ มกรา นะไป ประมาณกลางๆเดือนมกราก็ยัง ถือว่าน้ำตกนางรอง
แล้วหาตอนนี้นะคะผัวหายไปจากน้ำตกแล้วนะคะ ตอนนี้ มาแล้ว <laughs> นี่นะคะ บรรยากาศ อะไร ล้มลุกคลุกคลานมาแล้ว
ยอดสุดยอด ขึ้นมาก ชื่นจังเลย ไปเดินห่วงยางข้างบน